สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 28 เมษายน 2564 ครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มาอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ รับผิดชอบโดยกรมชลประทานนะครับ ด้านนี้เป็นเรือนรับรองนะครับ เป็นสำนักงานนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ เป็นต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นมากนะครับ นะครับ นี่คือเทือกเขาภูพานนะครับ ห้วยเดือกนะครับ อันนี้ถนนไปสันเขื่อนนะครับ นะครับ ถนนไปสันเขื่อนนะครับ ด้านนี้ก็สิปลูกต้นไม้นะครับ นี่ครับ ถนนที่ผมย่างอยู่นี่กว้าง 6 เมตรครับ กว้าง 6 เมตรนะครับ กว้าง 6 เมตรนะครับ นี่ครับคืออ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ของกรมชลประทานนะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2524 ครับ แล้วเสร็จนะครับ ผมดูจากป้ายที่ติดเนี่ย แล้วเสร็จปี 2525 นะครับ แต่ว่าผมค้นอยู่ในเว็บไซต์นะครับ บอกว่าแล้วเสร็จในปี 2527 นะครับ ก็ในช่วงนี้แหละนะครับ นี่ครับ คือสันเขื่อนที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ สันเขื่อนนี่มีความกว้างของฐานนะครับ ของฐานลงไปฮอดท้องน้ำนะครับ กว้างจากท้องน้ำด้านนี้นะครับ ลงไปถึงด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ไปถึงด้านนี้นะครับ นี่ครับ เรียกว่าฐานเขื่อน จะกว้าง 120 เมตรนะครับ กว้าง 120 เมตรครับ ถนนที่ผมย่างอยู่นี่กว้าง 6 เมตรนะครับ สันเขื่อนนะครับ จากความยาวจากตรงนี้ไปพู้นนะครับ จะยาว 530 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ ยาว 530 เมตร ความสูงของสันเขื่อนนะครับ ความสูงของสันเขื่อนจากท้องน้ำขึ้นมานี่ 20 เมตรนะครับ 20 เมตร นี่ครับ จากสันเขื่อนขึ้นมานี่ 20 เมตร เก็บกักน้ำได้นะครับ นี่คือบริเวณอ่างเก็บน้ำ สิเห็นอยู่นี่มันสิยาวไปนำห้วยเลยครับ โอ้นครับ ขึ้นไปถึงห้วย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างให้เบิ่งนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ จุน้ำได้ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ 4 ล้านลูกบาศก์เมตร เนื้อที่ในอ่างเก็บน้ำนี่ 275 ไร่นะครับ เนื้อที่ในอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ สันเขื่อน ผมกำลังย่างอยู่ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับ นี่เป็นคลองส่งน้ำ คลองส่งน้ำสิมีซ้ายขวานะครับ จะมีซ้ายขวา นี่คือคลองส่งน้ำนะครับ จะปล่อยน้ำลงไปนะครับ ให้พี่น้องใช้ในการเพาะปลูกนะครับ เพาะปลูกทำการเกษตรนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ จะควบคุมพื้นที่ชลประทานถึง 4,000 ไร่นะครับ 4,000 ไร่ นะครับ คลองส่งน้ำจะมีสองสาย คือประตูระบายน้ำฝั่งขวา แล้วก็ประตูระบายน้ำฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีคลองแยกนะครับ สรุปแล้วคลองส่งน้ำสิมีอยู่สามสายนะครับ นะครับ สามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรถึง 4,000 ไร่นะครับ ถึง 4,000 ไร่นะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สร้าง พ.ศ. 2524 ครับ นี่ครับ ลงไปด้านล่างก็สิเป็นบ้านพักนะครับ ของเจ้าหน้าที่ ยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ครับ ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ด้านล่างนี่ครับ เป็นป่ายังอุดมสมบูรณ์ เพราะว่านะครับ เป็นเทือกเขาภูพานครับ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพานนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำก็อยู่เคิ่งอ่างครับ ประมาณสัก 50 เปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ ประมาณสัก 50 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็วิวสวยนะครับ นะครับ มาถ่ายรูป มาท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับ แต่เห็นพื้นหลังเป็นต้นไม้ที่สวยงามเลยครับนี่ครับ ครับผมนครตะลอนทัวร์ก็กำลังย่างอยู่บนสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครครับ รับผิดชอบโดยกรมชลประทานนะครับ เดี๋ยวนี้ย้อนแสงนะครับ ผมถ่ายลงไปทางน้ำบ่ได้ปานใดนะครับ นี่ครับ นี่คือทางอ่างเก็บน้ำนะครับ ตะเว็นที่ตก ทางด้านตะเว็นตกนะครับ อ่างเก็บน้ำนี่ ถ้าผมยืนอยู่คูเขื่อนก็สิเป็นอยู่ทางทิศตะวันตก หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายก็สิลำบากจักหน่อย เบิ่งวิวที่สวยครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยเดือก อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ระบบตรวจวัดนะครับ อันตรายก็อย่าเข้าใกล้ คูเขื่อนนี่ยาวประมาณ 530 เมตรนะครับ ผมกำลังย่างอยู่บนคูเขื่อน อันนี้คือห้วยเดือกเก่าครับ เป็นห้วยเก่านี่ครับ ที่ลงไปนะครับ คืออ่างเก็บน้ำห้วยเดือกก็คือมาสร้างกั้นลำห้วยเดือกนะครับ นี่ครับ นี่คือลำห้วยเดือกนะครับ นี่คือลำห้วยเดือกเก่านะครับ ลำห้วยเดือกเดิมนะครับ เวลาปล่อยน้ำก็สิไหลลงนี่ครับ ไปในห้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ห้วยก็น้ำบ่หลาย เพิ่นก็บ่ปล่อยครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิปล่อยลงในคลองนะครับ ไปในคลองส่งน้ำเพื่อให้พี่น้องทำการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นห้วยเก่าครับ สิปล่อยก็เมื่อน้ำหลายๆ นะครับ น้ำล้นอ่างนะครับ โอ้ ปลายังอุดมสมบูรณ์ ตรงนี้เรียกว่าสปิลเวย์ครับนี่ สปิลเวย์นะครับ สปิลเวย์นะครับ เวลาน้ำขึ้นมาถึงปากก๋วยนะครับ ปากก๋วยก็สิล้นลง ไหลไปตามห้วยเก่านะครับ นะครับ มีประโยชน์นะครับ อันสปิลเวย์ตัวนี้คือมีประโยชน์ เป็นการรักษาระดับน้ำนะครับ รักษาระดับน้ำ บ่ให้น้ำสูงเกินไปนะครับ ถ้าน้ำสูงเกินไป เป็นอันตรายต่อสันเขื่อน ต่อคูเขื่อนครับ ต่อคูเขื่อนนะครับ เมื่อน้ำขึ้นมาถึงปากนะครับ หรือชาวบ้านสิเรียกว่าปากกระโถนนะครับ นะครับ ตรงปากสปิลเวย์ น้ำก็สิล้นลงหั่น ก็สิทำให้น้ำอยู่ระดับปากสปิลเวย์นะครับ บ่ล้นคูเขื่อนนะครับ อันนี้คือการเฮ็ดให้น้ำอยู่ในระดับที่ต้องการนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากให้น้ำมันขึ้นสูง ก็ก่อปากของสปิลเวย์ ปากกระโถนนี่ขึ้นสูงๆ ครับ แต่ว่านี่เฮ็ดนี่พอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอดีกับคูเขื่อนนะครับ ถ้าน้ำอยู่ในระดับนี้ก็บ่อันตรายนะครับ ยุคนี้ยุคโควิดนะครับ โควิด-19 นะครับ ไปชุมนุมกันก็บ่ได้นะครับ ไปหม่องคนหลายๆ ก็บ่ได้นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ก็ออกมานำที่โล่งๆ ครับ หม่องบ่มีคนนะครับ ก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชม นครตะลอนทัวร์นะครับ นี่คือทางออกไปประตูออกนะครับ โอ้ ด้านถนนใหญ่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับ ถนนใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็แดด แดดอีหลีครับ แดดฮ้อนอีหลีนะครับ เดี๋ยวผมสิกลับไปทางพู้นนะครับ โอ้ เบิ่งวิวทิวทัศน์นะครับ เดี๋ยวนี้อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยเดือก คูเขื่อนนี่ก็สูงพอสมควรครับ นะครับ สูงพอสมควร ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้กำลังเดินอยู่ที่สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยเดือกครับ นี่ครับ ด้านหลังผมนะครับ สันเขื่อนนี่ยาวประมาณ 530 เมตรนะครับ นะครับ ยุคโควิดนะครับ ไปหม่องแออัดก็บ่ได้ ไปชุมนุมกันก็บ่ได้นะครับ ต้องออกสถานที่โล่งๆ นะครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์ก็มาอยู่ที่สันเขื่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สร้างเมื่อ พ.ศ. 2524 ครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ถือว่าอยู่บนเทือกเขาภูพานครับ อยู่ตีนเทือกเขาภูพานนะครับ สิลงไปจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ยังเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ลองติดตามชมเบิ่งครับ ช่วงโควิด-19 ระบาดนะครับ ฮ้อนครับ <laughs> โอ้ ฮ้อนละ ฮ้อนเติบอยู่ ครับ ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ อันนี้เป็นเรือนรับรองนะครับ เป็นเรือนรับรองนะครับ สิเป็นสำนักงานนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นสำนักงานนะครับ หม่องเฮ็ดงานนะครับ นี่ครับ ตาสะออนครับ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับ เบิ่งต้นไม้จักหน่อยก่อนครับ อันนี้เป็นต้นรวงผึ้ง นี่ครับ ต้นรวงผึ้ง ปลูกวันที่ 13 มิถุนายน 2561 นะครับ ต้นรวงผึ้ง อันนี้ก็เป็นต้นรวงผึ้งนะครับ ต้นรวงผึ้งคือกัน รวงผึ้ง ปลูกวันที่ 13 มิถุนายน 2561 คือกันครับ ต้นรวงผึ้ง โอ้ นี่เป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่นะครับ นี่กำลังออกลูก โอ้ย ต้นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่กำลังออกลูก นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยเดียกครับ ผมกำลังย่างลงมาด้าน อันนี้ก็เป็นต้นรวงผึ้งคือกันครับนี่ครับ ต้นรวงผึ้ง ต้นลิ้นจี่ทั้งหมดครับนี่ ต้นมะม่วง โอ้ นี่ดกเลย แดงเต็มต้น นี่ครับ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่นะครับ บ่รู้ว่าพันธุ์หยังครับ หน่วยน้อยๆ บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าสีแดงๆ อันนี้คืออยู่อ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ ต้นลิ้นจี่นะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งนะครับ เห็นป้ายห้ามนะครับ เพิ่นห้ามอีหยังครับนี่ โอ้ นี่ครับ เป็นป้ายประกาศ ป้ายห้ามนะครับ สถานที่ราชการห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเข้ามาดื่มกินภายในบริเวณโครงการนะครับ คำเตือน ระวังน้ำลึก ห้ามเล่นน้ำเกินเขตแนวกั้นนะครับ ด้วยความห่วงใยโครงการชลประทานสกลนคร โอ้ เป็นป้ายห้ามนะครับ บ่ให้ลงเล่นน้ำไปเลิกเกินเขตที่เพิ่นกั้นไว้นะครับ เพราะว่าน้ำลึกนะครับ แสดงว่าบริเวณนี้คือบริเวณที่นักท่องเที่ยวมานะครับ มานั่งนำโขดหินนะครับ แล้วก็เล่นน้ำนะครับ มื้อนี้นักท่องเที่ยวก็บ่มีหรอกครับ เพราะว่าเพิ่นห้ามเข้า แต่ว่าผมขออนุญาตเพิ่นนะครับ อนุญาตมาผู้เดียวครับ ห้ามลงเล่นน้ำ โอ้ แสดงว่าน้ำลึกครับ มีป้ายเตือนอยู่เรื่อยๆ นี่ครับ สิขึ้นไปทางนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตะเว็นย้อนแสงนะครับ ผมถ่ายบ่ได้ นี่ครับ ขึ้นมาทางนี้ นี่ครับ เป็นโขดหิน นักท่องเที่ยวสิมาพี้เลยครับ ด้านนี้ก็สิเป็นห้วยนะครับ นี่เป็นห้วยยาวโพ้นครับ นะครับ ยาวขึ้นโพ้น เป็นลำห้วยเดือกนะครับ เป็นลำห้วยเดือกนะครับ เป็นลำห้วยเดียก นี่ครับ ขึ้นไปยาวก็ได้ไหลมานะครับ ลงเป็นอ่าวบริเวณนี้นะครับ เป็นโขดหินที่ผมอยู่ นี่ครับ บริเวณนี้ที่เป็นนักท่องเที่ยวมาลงเล่นน้ำได้ครับ แต่ว่าเพิ่นที่มีเขตกำหนดอยู่ เพราะว่าน้ำลึกนะครับ นั่นคือสันเขื่อนนะครับ ที่เราเห็น นั่นคือสันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนสูง 20 เมตร ยาว 530 เมตรครับ สันเขื่อนนะครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเดือก เดี๋ยวนี้น้ำก็ยังมีอยู่ครับ น้ำ นี่ครับ น้ำก็ยังมี เป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นเทือกเขาภูพานเลยครับนะ นี่ครับ ต้นไม้ร่มรื่นมากครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ โอ้นครับ เสียงผึ้ง เสียงจักจั่นนะครับ นี่ครับ เสียงผึ้ง เอา ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ เบิ่งแล้วนะครับ กะถืกอกถืกใจจั่งใดนะครับ กะอย่าลืมนะครับ กดติดตามหรือซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ที่ผมนครตะลอนทัวร์ลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ